อ่ะท่านนายกประยุทธ์ก็พูดถึงว่าบ้านเมืองเรากำลังจะไม่ใช่กำลังจะคือเราเปิดประเทศขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้ว แล้วก็แน่นอนพูดถึงเรื่องลอยกระทงด้วยเอาเราฟังลอยกระทงกับขยับประเทศชาติก่อนครับ
เรื่องต่อไปก็คงเป็นเรื่องของงานลอยกระทงใช่ไหมก็ได้สั่งการให้ระมัดระวังมากที่สุดนะครับในการระมัดระวังการแพร่ระบาด ถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็ไปไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการเปิดสถานที่อะไรต่างๆก็ตามผมก็จำเป็นต้องรับฟังความเห็นจากด้านสาธารณสุขจากคุณหมอด้วยอะไรด้วย นะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอเตือนไว้ก่อนสำหรับผู้ที่ยังฝ่าฝืนอยู่มันก็ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ ยากนะมันไม่สามารถจะเป็นไปได้ตามกรอบกำหนดเวลา นะผมบอกแล้วว่าต้องช่วยกันวันนี้มีการจับกุมดำเนินคดีอยู่หลายที่ด้วยกันสถานประกอบการ กลางคืนท่องเที่ยวเนี่ยพวกนี้นะ คือไม่มีมาตรการใดๆเลยมั่วสุม แล้ววันหน้ามันเกิดอะไรขึ้นมาอีกก็รัฐบาลก็มีปัญหาอีกนะ ก็ตามข้อเสนอแรกต้องเลื่อนไปก่อนนะ เพราะว่ายังมาตรการต่างๆเขายังปฏิบัติได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะไม่มีความพร้อม มีความสุขจริงโดยเฉพาะยิ่งเห็น บ้านเมืองมันมีความเคลื่อนไหวแล้วล่ะนะไปตรงไหนมาไหนร้านค้าก็เปิดอะไรก็เปิดคนก็ไปมาหาสู่กันซึ่งกันและกันได้โดยการสวมหน้ากากนะโดยการฉีดวัคซีนในทำนองนี้นะ นายกก็มีความสุขตรงนี้แล้วแล้วก็ถือว่านายกได้มีโอกาสมาเที่ยวชายทะเลอีกครั้งหนึ่ง นะไม่เคยได้ไปเที่ยว เนี่ยเรามาเที่ยวแล้วเดินริมหาดเมื่อเช้าเมื่อวานนึง ไปครั้งที่สองของปีนี้ ไปไหนนะ ก็ขึ้นอยู่ว่า ผมมีอะไรที่เครียดมีอะไรที่กังวลของผมอยู่ผมก็อยากจะผ่อนคลายนะจริงผมเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ อารมณ์เบิกบาน ใจเย็น ร้อนในบางระยะ ก็พยายามจะจัดนะให้บ่อยครั้งขึ้นนะก็เหมือนครั้งแรกๆที่มาใช่ไหม เราก็ประชุมกลุ่มจังหวัดโน่นนี่ไปเรื่อยๆนะก็จะเวียนไปเรื่อยๆคราวนี้ที่ผ่านมามันติดสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดไง ต่อไปถ้ามันไม่มีอะไรขึ้นเราก็จะจัดตามวาระที่เหมาะสมต่อไปในทุกภาคอะเนาะ